หน้าบ้านถ้าเกิดมองตรงไปเป็นช่องลมอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ อันนั้นจะเกิดกระแสสองลักษณะ คือกระแสดูดหรือกระแสผลัก ดูดก็คือแย่งพลังเราไป
อืม อืม
ผลักก็คือทำให้กระจายเราฟุ้ง
อืม
ฮะมันก็ไม่รวมตัว
อืม
นะถ้าในตำแหน่งอับลม
อืม
หรือตายลม
อืม
นิ่งสงัด นะลักษณะก็คือถ้าเข้าไปยืนอยู่นั้นนิ่งๆ เราจะรู้สึกแบบเหมือนตัวเราซึมๆมีเหงื่อออกอ่าลักษณะนั้นเรียกว่าอับลม
อ๋อ
มันก็จะไม่มีพลัง เพราะพลังเคลื่อนตัวได้ด้วยกระแสลมที่อ่อนๆ
โอเค นึกออกแล้วเพราะอย่างนั้นเพราะฉะนั้น <laughs> การที่ผมถามว่าเรายืนอยู่หน้าบ้านแล้วเราจะเอาพลังเข้าไปได้ยังไงอันนี้ต้องพึ่งลมส่วนหนึ่งแล้ว
ใช่
ที่จะไปพร้อมกับเรา
ถูกต้อง
ถ้ายืนแล้วหน้าบ้านยืนแล้วเหงื่อตกอยู่ตลอดอันนี้ไม่มีก็มีแต่ตัวเราที่เข้าไป
ไม่มี ครับ
อันนี้คือลมที่อยู่หน้าบ้านต้องเป็นกระแสลมอ่อนๆไฟล่ะครับ
ลม ครับ ไฟก็คือความสว่าง อ่าแสงสว่าง อ่าประตูบ้านที่ดีต้องโดนแสงแดด ยิ่งแสงแดดนั้น ล่วงล้ำนะเลยเข้าไป ภายในโถงบ้านได้ ตรงนั้นจะเป็นบ้านที่นำพาพลังเข้าสู่บ้าน
แต่ถ้าเราปิดประตูแสงมันก็ไม่เข้าเลย
ก็ทุกครั้งที่เปิดมันเข้าอ่ะ
อ๋อถ้าเปิดปุ๊บแสงแสงแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยต้องเข้าไป
ครับมันสาดส่องได้
อืม
ในยามที่ทิศทางนั้นเป็นทิศทางที่แสงสว่างผ่านเข้ามาแสงอาทิตย์ผ่านเข้ามา
ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกก็ตาม
ใช่
อืม